สวัสดีครับ มาต่อที่ อี พี ที่สามนะครับ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วผมแนะนำเรื่องการลงทะเบียนการใช้งานแอป Crystal POS เรียบร้อยแล้วนะครับ อี พี นี้ก็จะมาแนะนำขั้นตอนการเข้าระบบหรือว่าการ Sign in กันต่อนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เรายืนยันการลงทะเบียนเรียบร้อยทางอีเมลแล้วนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าจอของแอป Crystal POS แบบนี้นะครับ ให้เราระบุอีเมลที่ใช้ลงทะเบียนนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็ระบุรหัสบริษัทหรือว่า Organization Code นะครับ นะครับ จากนั้นคลิก Verify หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ใส่ Password นะครับ ของตัวแอปนะครับ แล้วก็คลิก Sign in นะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยนะครับ มีปุ่มเรื่องของการ ลืมรหัสผ่านนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็สมัครใช้งานนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ตามเหตุการณ์นะครับ ผมกด Sign in นะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลถูกต้องก็จะเข้าสู่หน้าจอหลักของตัวแอป Crystal POS นะครับ ซึ่งหน้าจอก็จะแสดงในส่วนของโลโก้ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ฐานข้อมูลบริษัทก็จะเป็นโลโก้ของ Crystal Software Group นะครับ แล้วก็มีอีเมลที่เราระบุเข้ามา มี Organization Code นะครับ โอเค ตัวเมนูนะครับก็จะมีเมนู ขายซื้อสต็อกผู้บริหาร Master File นะครับ ตามนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ตัวเมนูย่อยก็อยู่ด้านล่างเป็นรูปของไอคอนนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนั่นเอง นะครับผม อ่าโอเค เบื้องต้น อี พี นี้สำหรับ การแนะนำในเรื่องของการ Sign in แล้วก็ Overview ในส่วนของเมนูเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วน อี พี หน้านะครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นใช้ระบบแอปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ